Good afternoon, ladies and gentlemen. Today, I have great pleasure to present you about the topic of รวมใจขอรวมใจเป็น รวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN ขอรวมใจ ชาวไทยทุกหมู่เหล่า ขอจงก้าวสู่ ASEAN ไม่เปลี่ยนผัน สิบประเทศต่างรวมใจมาพร้อมกัน พัฒนาสร้างสรรค์ความเจริญ ไทยมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ พร้อมอินโด เวียดนามลาว กล่าวสรรเสริญ บรูไนเขมร เมียนมา ก้าวหน้าเดิน นับไม่เกิน สิบชาติ องอาจจริง ค่ะ สำหรับประเด็นที่ว่า รวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN กระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ส่งผลให้หลายประเทศทั่วโลกต้องเผชิญกับสภาพทางสังคมและเศรษฐกิจที่แปรปรวน ซึ่งมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตมนุษย์โลกเป็นอย่างมาก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ทุกประเทศต่างตระหนักและเร่งพัฒนาประชากรให้มีความสามารถในการปรับตัว รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เพื่อนำชาติก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและทัดเทียม ปัจจัยที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศก็คือ การศึกษา ต้นไม้ที่แข็งแรงก็ย่อมมาจากรากที่ฝังแน่นในดิน ประเทศชาติที่เข้มแข็งก็ย่อมมาจากพื้นฐานทางสังคมที่แข็งแรงด้วยเช่นกัน การพัฒนาเยาวชนจึงเริ่มต้นที่การศึกษา เพราะเยาวชนคือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสังคมต่อไป ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ASEAN ต้องการให้ทั้ง สิบ ประเทศ หลอมรวมวิถีการดำเนินชีวิตทั้งทุกมิติให้เป็น สิบ ประเทศ ร่วมชะตากรรมเดียวกัน เป็นหนึ่งประชาคม เรียกความสัมพันธ์ในภาพรวมทั้งหมดนี้ว่า เป็นหนึ่งประชาคม ASEAN ดิฉันเห็นว่า เราควรศึกษา ควรมีการศึกษาและพัฒนาสังคม เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เราต้องพัฒนาสังคมจากเยาวชน ทุกประเทศ ASEAN ต้องการให้ทั้ง สิบ ประเทศ มี มีการคิดเห็นร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีอัตลักษณ์ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีแนวคิด แนวฝัน มองการไกลไปข้างหน้า ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ ASEAN จึงสร้างคำขวัญเป็นหลักนำทางว่า ASEAN มี หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคม One Vision One Identity One Community ASEAN ตั้งเป้าไว้สูง แต่เป็นเป้าที่ไม่เกินเอื้อม จับต้องได้ ทำให้สำเร็จได้ และต้องทำให้สำเร็จภายในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ 大家下午好很高兴见到大家 ASEAN บวกสามคือจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ รวมเข้ากับประเทศสมาชิก ให้เป็นชุมชนที่มีความแข็งแกร่ง เพื่อถ่วงดุลด้านเศรษฐกิจ จากที่ผ่านมาไทยได้ประโยชน์จากจีนมหาศาล จึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลยล่ะค่ะ ที่ภาษาจีนจะเป็นอีกหนึ่งภาษาหลักที่มีความสำคัญกับคนไทย ตามที่สมาชิกทีมสร้างได้กล่าวได้กล่าวมาในประเด็นที่ว่า การศึกษาของเยาวชน ดิฉันขอกล่าวเสริมเพื่อให้ข้อมูลชัดเจน และเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ การรวมการรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN ด้วยในปัจจุบันท่ามกลางบริบททางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุนระหว่างประเทศที่มีการแข่งขันกันสูง ทำให้ประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศไทยต้องปรับตัว แสวงหาความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง สังคม วัฒนธรรม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเศรษฐกิจโลก ประเทศไทยในฐานะเป็นผู้ริเริ่มและผลักดัน ให้เกิดการรวมเป็นประชาคม ASEAN ภายใต้คำขวัญที่ว่า หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคม One Vision One Identity One Community หรือการรวมเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ พลเมืองไทย หกสิบหก ล้านคน ก็จะถูกหลอม รวมเป็นพลเมืองของ ASEAN หกร้อย กว่าล้านคน ซึ่งทำให้เกิดตลาดในภูมิภาคขนาดใหญ่ ตลาดเดียว ASEAN เป็นแหล่งการลงทุน สามารถสร้างความแข็งแกร่งในด้านอำนาจการต่อรอง อันจะนำมาซึ่งการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ การค้าที่มีความสำคัญยิ่ง ขจัดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคค่ะ ด้วยกฎบัตร ASEAN ข้อที่ สามสิบสี่ ได้บัญญัติไว้ว่า The working language of ASEAN shall be English หมายถึงภาษาที่ใช้ในการทำงานของ ASEAN คือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ไม่ได้ให้ลืมภาษาไทย ภาษาประจำท้องถิ่นของตนเอง แต่ในทางตรงกันข้าม ขอให้รักษาไว้ให้ดีค่ะ เราจะทำอย่างไรที่จะรวมกันเป็นหนึ่งคือ ASEAN อันจะนำไปสู่การดำรงอยู่ได้ของ ASEAN ค่ะ ก็ต้องเริ่มที่การพัฒนาอย่างเร่งด่วน พัฒนาอะไรก็ไม่เท่าพัฒนาคน เพราะคนคือกลไกสำคัญ เป็นเครื่องจักรที่มีชีวิตและจิตวิญญาณ จะต้องส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของ ASEAN ค่ะ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์ โดยการสร้างความตระหนัก ความรู้เรื่อง ASEAN ให้กับทุกภาคส่วน เสริมสร้างความเข้มแข็งในเรื่องทักษะวิชาชีพ และค่านิยมในความเป็น ASEAN สร้างคุณค่าแห่งความเป็นผู้นำในกระบวนการพัฒนาเยาวชน เพราะเด็กเปรียบได้กับแก้วอันมีค่า เป็นดวงตาอันสดใส เป็นดวงดาวพราวอำไพ เป็นดวงใจของแผ่นดิน อีกทั้งการมีทัศนคติที่ดี และมีพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร พัฒนาด้านความรู้ ด้านอาชีพ ฝีมือแรงงาน พัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ ต้องเรียนรู้ด้าน ไอ ซี ที เพราะปัจจุบันเป็นยุคข่าวสารที่ไร้พรมแดน การติดต่อสื่อสารรวดเร็ว นอกจากนี้แล้ว พลเมืองของ ASEAN ต้องมีคุณลักษณะของคนที่ทำงานเป็น ควบคู่ไปกับคุณธรรม จริยธรรม พัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มโอกาสในการมีงานทำในอนาคตค่ะ ASEAN ต้องการคนที่ versatile คือคนที่ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ หากเกิดการพัฒนาและความร่วมมือดังนี้แล้ว ดิฉันเชื่อว่าการรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN นั้น จะต้องเป็นจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียเสีย
เอยเฮอเออเอิงเอย ต้องการบอกให้ถึง ซึ่งผู้ใหญ่ ขอจงได้เตรียมการดังคานไข ขอมุ่งมั่นเสริมทักษะ ระยะไกล สร้างเด็กไทยก้าวหน้า มีขางจริง เป็นคนดี มีคุณธรรม ประจำตน ฉลาดล้น รู้ศึกษา ค้นคว้ายิ่ง อยู่ร่วมกับ ผู้อื่นได้ ไม่ประวิง เกิดได้จริง ในทักษะ ควรจะ ทำ ค่ะ ดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งกับหัวหน้าของทีมสันที่ว่า เราควรรวมใจให้เป็นหนึ่ง เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราควรรู้และควรทราบอย่างยิ่งค่ะ แต่ดิฉันขอเสริมและขอย้ำในเรื่องการเตรียมเด็ก เตรียมเยาวชนอย่างไรสำหรับในโลกอนาคต จากการสืบค้น ดิฉันพบว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เสนอแนวคิดไว้ว่า การศึกษามุ่งเน้นในการสร้างคุณลักษณะต่างๆ ให้แก่ผู้เรียนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเป็นการเป็นนักสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ใช้ภาษาในการสื่อสารได้หลากหลาย อย่างน้อย สอง ภาษา สอง การเป็นนักแก้ไขปัญหา สาม การทำงานร่วมกันอย่างร่วมมือ สี่ การเป็นนักนวัตกรรม เป็นผู้ที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ห้า การคิดอย่างวิเคราะห์ และมีวิจารณญาณ หก การคิดอย่างสร้างสรรค์ เราควรมองโลกในแง่ดี มีความคิดที่ดี แสดงออกทางการพูดและการเขียน ท่านผู้มีเกียรติคะ ต่อไปนี้เราคนไทยทุกคนจะต้องเปิดตา เปิดใจ รับ รับฟังความเปลี่ยนแปลงในการเป็นประชาคม ASEAN และประชาคมโลก ใช้ความรู้ความสามารถในทางที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและการใช้เทคโนโลยีได้ แล้วเราก็จะเป็นบุคคลที่พร้อมและก้าวไปอย่างมั่นใจและมั่นคงในการเป็นประชาคม ASEAN และประชาคมโลก เหมือนดังสุภาษิตที่ท่านฤาษีสอนสุดสาครในเรื่องพระอภัยมณีที่ว่า รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี สารมัดขอบคุณค่ะ
เบ้งกะละบะ เรียน ท่านคณะกรรมการ สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ตามที่สมาชิกทีมสร้างได้กล่าวมาในประเด็นที่ว่า ด้านการศึกษาและการใฝ่เรียนใฝ่รู้ ดิฉันขอกล่าวเสริมเพื่อให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนี้ค่ะ เด็กจะต้องมีการด้านศึกษา และใฝ่เรียนใฝ่รู้เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าเด็กไม่เรียนรู้และเด็กจะมีความรู้อย่างไงล่ะคะ ดิฉันขอกล่าวเสริมเพื่อให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนี้ค่ะ ประชาคม ASEAN หรือ ASEAN Community นั้น คือการรวมกลุ่มของประเทศสมาชิก ให้เป็นชุมชนที่มีความแข็งแกร่ง สามารถที่จะสร้างโอกาส และรับมือกับสิ่งท้าทายใหม่ๆ ทางด้านการเมือง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ส่งเสริมความมีเสถียรภาพ สันติภาพ โดยสมาชิกมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี โดยการเป็นตลาดและฐานการผลิตร่วมกัน จึงมีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงาน ซึ่งประกอบด้วย แปด อาชีพ ระหว่างประเทศอย่างเสรีค่ะ การที่เราจะรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN ได้นั้น ระบบเศรษฐกิจจะต้องมีความยั่งยืน เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับประเทศภูมิภาค ตราบนานเท่านาน ASEAN จะต้องมองไปข้างหน้า เพื่อร่วมกับประเทศมหาอำนาจ ในกรอบการดำเนินการต่างๆ ซึ่ง ASEAN เป็นผู้นำ ซึ่งปฏิบัติการนี้จะช่วยให้ ASEAN คงไว้ซึ่งความเป็นภูมิภาคที่มั่นคงและสันติ เอื้อต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ท่านผู้มีเกียรติคะ เราจะต้องไม่เดินคนละฝั่ง หวังคนละทิศ คิดกันคนละทาง แต่ละประเทศจะเป็นเหมือนแม่น้ำหลายสายที่ไหลรวมเป็นหนึ่งมหาสมุทร หรือ ASEAN นั่นเองค่ะ ภูเขาที่อยู่สูง แต่ก็ไม่สูงเกินกว่าที่นกจะบินไปถึง ต้นน้ำที่อยู่ไกล แต่ก็ไม่ไกลเกินกว่าที่ฝูงปลาจะแหวกว่ายไปถึง ความสำเร็จที่จะรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN นั้น เป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่ยากเกินกว่าความพยายาม เรามาร่วมกันเพื่อพัฒนาการรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN นั้น ตลอดไปค่ะ ASEAN เดินต่อไปให้ถึงฝัน จับมือมั่น ก้าวไปไม่ถอยหนี สิบประเทศ ร่วมใจ สามัคคี เพื่อให้มีอนาคตที่ยั่งยืน ขอบคุณค่ะ เจซูติงแด
คุณธรรม น้ำใจ พร้อมใฝ่รู้ ภาษาไทยใช้คู่สองภาษา มีพื้นฐานคำนวณ พัฒนา คอมพิวเตอร์ศึกษาพร้อมเทคโน ดนตรีเล่นกีฬาเด่นเสริมสามารถ พร้อมองอาจจัดการใจได้อักโข วิธีคิดพอเพียงไม่ใหญ่โต อยู่อย่างโก้เกริกไกรใน ASEAN ค่ะ ดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งกับสมาชิกของทีมสร้างที่ว่าเราต้องมีความรู้เรื่องการเตรียมเด็ก และดิฉันขอเพิ่มเติมในการรวมใจ ในการรวมใจ ASEAN ในการรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN ซึ่งดิฉันได้พยายามสืบค้นอย่างหลากหลาย และนำมาพิจารณาส่วนที่เป็นไปได้ ซึ่งดิฉันขอนำเสนอแนวความคิดของดอกเตอร์ ปุณภัทรา ปุณผล หรือครูพึ่ง ได้มีความเห็นว่าเด็กไทยควรมีคุณลักษณะสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเป็นผู้มีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความเพียรพยายามที่จะแสวงหาความรู้ให้ถึงสุดขอบความรู้ที่จะสามารถเข้าถึงได้ รู้อะไร รู้ให้จริง รู้ให้ลึก ดังสำนวนที่ว่า รู้สิ่งเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล สอง การเป็นผู้มีนิสัย การเป็นผู้มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ แต่ก็ต้องระมัดระวังคนรอบข้าง สังเกตไว้บ้าง ดังสำนวนที่ว่า รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่ก็ไม่ควรหวาดระแวงจนเกินไป สาม การใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ อย่างน้อยสองภาษา ภาษาไทยเราต้องรู้หลักและใช้ได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน ส่วนอีกหนึ่งหรือสองภาษา ถ้าเราสามารถใช้สื่อสารได้ ก็เป็นส่วนที่เราจะได้เปรียบอย่างยิ่งในสังคม ASEAN และสังคมโลกค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ การจัดการใจและวิธีคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงทรงพระราชทานให้แก่ประชาชนชาวไทย เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในเรื่องของความพอเพียงและการพึ่งตนเอง ไม่ใช่เรื่องที่ล้าหลังเลยนะคะ ความว่าเราไม่ควรให้ปลาแก่เขา แต่เราควรให้เบ็ดตกปลา และสอนให้รู้ว่าวิธีการตกปลา นับเป็นความเห็นของผู้มีหน้าที่ และพวกเราควรนำไปพิจารณา ปรับใช้เพื่อเป็นทักษะในการดำรงชีวิต ในการรวมใจคือ ASEAN ค่ะ ดิฉันขอขอบคุณด้วยภาษาสิงคโปร์ว่าเซียเซีย ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการและสและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ตามที่สมาชิกทีมสร้างได้กล่าวมาในประเด็น รวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN ในประเด็นที่ว่า ด้านคุณลักษณะที่ดี และด้านภาษาค่ะ ดิฉันขออธิบายเพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นดังนี้ค่ะ รวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN มีจุดแข็งคือ ประชากรคิดเป็นสัดส่วนร้อยละเก้าของประชากรโลก และเป็นกลุ่มที่มีประชากรอายุน้อยประมาณร้อยละสามสิบเจ็ด ทำให้มีแรงงานเพิ่มขึ้นปีละ ห้าสิบหก ล้านคน เศรษฐกิจ ASEAN เติบโตอย่างแข็งแกร่งและรวดเร็ว โดยเฉลี่ยแล้วประมาณร้อยละห้าต่อปี ถึงแม้จะต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ๆถึงสองครั้งแล้วก็ตาม การรวม การรวมใจเพื่อการรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN นั้น เราจะ เราจะต้อง การ การที่เราจะมีความเป็นรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN เราจะต้องมีการเอื้อเฟื้ออาทรและแบ่งปันประชากร ประชากรจะต้องส่งเสริมและพัฒนาเพื่อยกคุณภาพของประชาชน ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ธำรงรักษาสันติภาพและความมั่นคง อีกทั้งยังเพิ่มบทบาทในเวทีโลก การที่เราจะยืนหยัดความ การที่เราจะยืนหยัดความรวมใจ การรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN ทั้งคนรุ่นเก่า รุ่นปัจจุบัน และเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญในภายภาคหน้า จะต้องผนึกกำลังกันในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาใน ASEAN ถือเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความเข้มแข็ง และความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนในอนาคตให้กับ ASEAN โดยเฉพาะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เยาวชนจะต้องปรับรูปแบบการเรียนรู้และนวัตกรรมแบบ สาม อาร์ ได้แก่ Reading Writing Arithmetic และ สี่ ซี ได้แก่ Critical Thinking Communication Collaboration และ Creativity รวมถึงทักษะชีวิตและอาชีพ ทักษะด้านสารสนเทศ หรือสื่อเทคโนโลยี และการจัดการด้านการศึกษา เพื่อนำไปใช้พัฒนา ASEAN ให้ยั่งยืนค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ อย่าปรับถนนให้เข้ากับรถ แต่จงปรับรถให้เข้ากับถนน ประชาคมทั้งสิบประเทศ ควรปรับตัวเพื่อเป็นพลเมือง ASEAN ปรับทัศนคติที่ดี และมีพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ส่งเสริมและสนับสนุนการ การรวมตัวคือหนึ่งเดียวของของ ASEAN ให้เป็นชุมชนที่มีความแข็งแกร่ง สามารถที่จะสร้างโอกาสและรับมือกับสิ่งท้าทายค่ะ เราจะต้องรวมรวมใจเพื่อเป็นหนึ่งอะเราจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN นั้นให้ยั่งยืน และมีเสถียรภาพของเรากันเถอะค่ะ ขอบขอบคุณค่ะ สวัสดี
เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ Apa kabar, selamat pagi, saya datang, senang bertemu Anda ตามที่สมาชิกทีมสร้างได้กล่าวมาในประเด็นที่ว่าการการมีคุณลักษณะการมีคุณลักษณะที่ดีและการใฝ่เรียนใฝ่รู้ ดิฉันขอกล่าวเสริมเพื่อให้ข้อมูลชัดเจนและเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นดังนี้ค่ะ การรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN คือประเทศไทย การที่ประเทศไทยจะยืนหยัดและก้าวไปพร้อมๆกันได้นั้น พลเมืองของ ASEAN จะต้องเป็นหมุดที่ยึดโครงสร้างสังคมให้เข้มแข็ง มือแต่ละคู่คือฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนประเทศทั้ง สิบ ประเทศให้ก้าวสู่เวที ASEAN และก้าวไกลในเวทีโลกอย่างมั่นคง และสามารถต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจอันผันผวน พลเมืองของ ASEAN จะต้องรู้ รับ ปรับตัว รู้หมายถึงการตระหนัก รู้ถึงหน้าที่และความเป็นไปในสิ่งที่จะเกิดขึ้น การรู้จัก ASEAN รู้กฎบัตรเกี่ยวกับ ASEAN ตระหนักถึงคุณค่าของอัตลักษณ์และความหลากหลาย เรียนรู้และพัฒนาตน เพราะคนที่ขาดความรู้ก็ไม่ต่างอะไรกับเครื่องบินที่บินโดยปราศจากเข็มทิศ ย่อมยากที่จะถึงจุดหมายปลายทางค่ะ นอกจากนี้แล้วต้องมีเจตคติ รับผิดชอบต่อประชาคม ASEAN ภูมิใจตระหนักในความเป็น ASEAN ดำเนินชีวิตในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่แค่รู้เขา รู้เรา แต่ต้องรู้รอบด้าน โดยรู้จริงและทำจริงค่ะ รับคือการยอมรับว่าการเป็นประชาคม ASEAN จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของตนเอง ยอมรับในความแตกต่าง รับกับการเป็นเจ้าของประชาคม ASEAN ปรับตัวหมายถึงการที่เราจะต้องมีการพัฒนา ปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความสามารถในการแข่งขันด้านทรัพยากรที่มีอยู่ โดยเฉพาะทรัพยากรมนุษย์ พัฒนาอะไรก็ไม่เท่าพัฒนาคน ปรับตัวในการทำงานร่วมกันใน ASEAN เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำค่ะ นอกจากนี้แล้ว ASEAN ต้องไม่แบ่งพวก เพราะการแบ่งพวกเสียรัก แบ่งพรรคเสียสามัคคีค่ะ การที่เราจะรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN นั้น จะต้องมีการบวก ลบ คูณ หาร แก้สมการให้ถูกต้อง ประประเทศไทยเราเองก็ต้องไม่เดินหลงทาง และสมควรเดินตามรอยพยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำสามห่วง สองเงื่อนไขมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ ASEAN ก็เปรียบได้กับนิ้ว เราทำนิ้วทุกนิ้วให้เท่ากันไม่ได้ แต่เราสามารถทำนิ้วทุกนิ้วให้มีศักยภาพได้ และรวมกันเป็นกำปั้นที่ทรงพลัง เพื่อขับเคลื่อนการรวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN ให้โลกได้เห็นความมีศักยภาพของ ASEAN กันเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ Terima kasih.
สวัสดีอีกครั้งนะคะ ดิฉันขอสรุปการพูดพาทีสร้างสรรค์ในประเด็นที่ว่า รวมใจเป็นหนึ่งคือ ASEAN ดังนี้ค่ะ ความก้าวหน้าในการดำเนินการของประเทศสมาชิกในการสร้างประชาคม ASEAN ความวะความสำคัญในการวางแผนอนาคตด้วยศักยภาพที่หลากหลาย ASEAN ต้องเสริมสร้างการอยู่ร่วมกันทางการเมือง มองไปข้างหน้าและร่วมกับประเทศมหาอำนาจจะช่วยให้ ASEAN คงไว้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ความเป็นประชาคมที่มั่นคงและสันติ เอื้อต่อการเติบโตเติบโตทางเศรษฐกิจ การคงไว้ให้ ASEAN เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญเพื่อวางผังอนาคตของภูมิภาค ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ประเด็นต่อไปที่จะขอเน้นย้ำเป็นลำดับสุดท้ายณที่นี้คือ คนไทยจะได้รับประโยชน์อะไรจากการรวมใจเป็นหนึ่ง ดิฉันได้ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์มติชนที่ต้องการเรียนให้ทุกท่านที่ทราบดังนี้ค่ะ ประการแรก ไทยจะมีหน้ามีตาและฐานะเด่นขึ้น ประชาคม ASEAN จะทำให้เศรษฐกิจของเรามีมูลค่ารวมกัน หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ คนไทยทุกคนก็จะได้ยืนอย่างสง่างาม ยิ้มสยามก็จะคมชัดขึ้น ประการที่สอง การค้าระหว่างไทยกับประเทศ ASEAN จะคล่องและขยายตัวมากขึ้น ประการที่สาม ตลาดของเราจะใหญ่ขึ้น แทนที่จะเป็นตลาดของคน หกสิบเจ็ด ล้านคน ก็กลายเป็นตลาดของคน ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านคน ประการที่สี่ ความเป็นประชาคมจะมีการพัฒนาเครือข่ายการสื่อสาร คมนาคมระหว่างกัน เพื่อประโยชน์ด้านการค้าและการบริการขยายตัวอย่างมากมาย และประการที่ห้า การค้าระหว่างไทย ประการที่ห้า การที่ไทยตั้งอยู่ในจุดกึ่งกลางบนภาคพื้นแผ่นดินใหญ่ ASEAN นั้น ประเทศไทยย่อมได้รับประโยชน์จากปริมาณการคมนาคมขนส่งที่จะเพิ่มขึ้นใน ASEAN ด้วยค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ทั้งหลายทั้งมวลที่กล่าวมานี้ ล้วนเป็นสิ่งที่เราควรรู้ ควรทราบ และนำไปคิดและดำเนินการในส่วนที่เป็นหน้าที่ เป็นความรับผิดชอบที่เราทุกคนสามารถจะทำให้มี ให้เกิดได้ในเวลาอันใกล้นี้ ขอฝากไว้ด้วยบทกลอนก่อนจากกันดังนี้ค่ะ ทั้งพาทีคิดสร้างช่างคิดสรร คุณอนันต์ยิ่งใหญ่ได้สนอง รู้คิดนำทำไปพร้อมไตร่ตรอง ไทยมิเป็นรองชาติใดใน ASEAN ผู้ใหญ่ค้ำเด็กช่วยพายขยายต่อ มุ่งมั่นก่อคิดการไม่หันเหียน ไฟไหม้ฟางเติมเชื้อช่วยด้วยหมั่นเพียร ได้ชื่อเซียนทั้ง ASEAN ด้วยเซียนไทย I appreciate for your listening. Thank you so much. ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ